บ้านนี้พ่อมาเมื่อคืนมานอนบ้านใหม่กับป้าแจ๋วเพราะว่าลุงเคนบ่อยู่มานอนกับป้าแจ๋วบ้านนี้ อันน้ำมันบ่ไหลมื้อเช้าข่อยเลยบ่ได้อาบน้ำ อาบน้ำแบบอาบน้ำประมาณเที่ยงคืนนี่ล่ะเมื่อคืนนี่อาบน้ำแล้วก็นอนบัดนี้มื้อเช้ามาบ่ได้อาบน้ำพี่น้องสารภาพ บ่มันก็เอาน้ำในขวดอะมาล้างหน้าแปรงฟันซื่อๆล้างหน้าแปรงฟันแล้วก็ออกมาเลยน้ำมันบ่ไหล ก็เลยได้นอนสามชั่วโมงแล้วก็แถมน้ำบ่อาบก็ขับรถมาแบบโชคดีว่ามันบ่มีแดดบ่มีแดดแล้วก็รถบ่หลายมื้อนี้วันจันทร์เนาะค่ะ ก็มาฮอดบ้านบ่ายสองบ่ายสองเป๊ะเลย คุณยายอายุเท่าใดจ้าสาวอยู่เลย คุณยายเกิดพศสองห้าหนึ่งห้าค่ะ อัน ห้าสิบเนาะพี่น้อง <laughs> ห้าสิบย่างห้าสิบเอ็ดนะคะ อายุห้าสิบย่างห้าสิบเอ็ดมีแต่คนห่วงว่าข่อยหน้าเด็กเขาใส่ฟิลเตอร์อยู่เด้อพี่น้องแต่ว่าอันนี้บ่มีฟิลเตอร์ <laughs> อันนี้ไม่มีฟิลเตอร์แต่ว่าใส่แสงเพราะว่ามันมืดอยู่ในบ้านมันมืดเนาะค่ะ ใครเอ่ย บ่ใส่แว่นตาเดียวบ่เห็นนี่คือบ่งบอกถึงอายุนะคะห้าสิบค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะคุณยาย ถึงลำลูกกาแล้วติจ้าถึงแล้วค่ะถึงแล้วนะคะเดินทาง ด้วยความปลอดภัยนะคะ ข่อยก็มาแบบมึนๆพี่น้องมันนอนหน่อยเนาะกะกะว่าถ้าถ้าบ่ไหวก็สิจอดนอนก็สิจอดนอนนำปั๊มเอาเพราะว่าหกโมงเฮาได้ตื่นแล้วมาเฮาได้ตื่นแล้วเฮาก็เลยแบบแม่นอนต่อมันก็บ่หลับก็เลยออกมาเลยนาริตาก็บ่ทันตื่นพ่อแม่ก็บ่ทันตื่นโตเกียวก็หลับ มีป้าแจ๋วตื่นคนเดียว <laughs> มีป้าแจ๋วอันมาเปิดบ้านให้นะคะเอเล่ก็บ่ทันตื่น เอว่าอาออกไปแต่ย่ำไหนว่าซั่นเอบ่ฮู้ว่าอันมื้อคืนนั่นอามานอนนำป้าแจ๋ว สวัสดีค่ะคุณยาย คุณยายสายจวดขับรถแข่ง บินเดียวเลยพี่น้อง <laughs> ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ตัวข่อย ว่าสิมานำหรือบ่มา คุณยายบอกเคล็ดลับความงามหน่อยค่ะว่าซั่น <laughs> เคล็ดลับความงามบ่คะ สิว่าจังใดล่ะพี่น้องอย่าคิดมาก <laughs> คิดหลายมันนอนบ่หลับนอนบ่หลับแล้วนะมันเฒ่านะคะ แต่ก่อนข่อยเป็นคนคิดหลายคิดคิดนั่นคิดนี่คิดคิดจนป่วยพี่น้องคิดจนเป็นโรคซึมเศร้าคิดจนได้ไปนอนโรงพยาบาลเลย คือแบบจนได้ไปไปพบจิตแพทย์นั่นแหม แล้วก็เป็นไทรอยด์เป็นนั่นเป็นนี่มานี่ตอนหลังมาข่อยก็พยายามทำใจพยายามปล่อย ปล่อยวางทีละเรื่องทีละเรื่องแหมพี่น้อง คล้ายๆว่าปัญหาใดเฮาแก้ได้เฮาก็แก้ไปปัญหาใดแก้บ่ได้เฮาก็หาวิธีอยู่กับมันจังซี่นะพี่น้อง ข้อยก็ พยายามแบบว่า ทำตัวให้สบายๆแบบ ทุกคนมันมีปัญหาอยู่เนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าความว่าหลักๆกันมาจากความเครียด ความเครียดอะไรเอ่ยอ้าว หนูเอารถ อ๋อแม่หวัดดีค่ะแม่นค่ะทุกขับรถมาผู้เดียวค่ะแม่ขับมาคนเดียวผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ว่าสิมานำบันฮอดมือเพิ่นบ่มา <laughs> เพิ่นว่าอัน วันหนูเกิดสิบสามจ้าอ๋อ คือพอเห็นป้าแอนป้าแอนไปทำงานค่ะ ป้าคุณยายคือเก่งแท้จ้า ตอนแรกกับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ตอนแรกอันยายว่าสิมาแต่มืออันวันเกิดแพ้วพ้าวแล้วผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ว่าอาจะเพิ่งไปผมสิไปนำอยู่ซั่น ผมสิไปนำอยู่อัน ผมสิไปหาหมอฟันว่าซั่น มาทอดมือบ่มาบาดนี้ <laughs> ทอดมือบ่มาเพิ่นบอกว่าอันยายอาทิตย์หน้าจังไปมาตัวไปเรื่อยๆตัวให้เฮาอยู่นั่นแหม <laughs> บ่ดอกเพิ่นโทรมาหาหมอแล้วบาดหมอ อ่าคล้ายๆว่าอีหยังเนาะอุปกรณ์เพิ่นบ่ทันมาหรืออีหยังล่ะอุปกรณ์ที่ที่เพิ่นเฮ็ดฟันนั่นนะพี่น้อง น่าจะสั่งมาจากต่างประเทศหรือเปล่าบัดคุณหมอบอกว่าอุปกรณ์เพิ่นบ่ทันมาเพิ่นก็เลยบ่มา เพิ่นก็ว่าให้ยายอยู่ต่อแต่ว่ายายมีธุระยายมีธุระก็เลยรีบมานะคะก็เลยกลับมาก่อนเดี๋ยวก็ได้ไปอีกพี่น้อง หลานสาวแฮงว่าอยู่ยายกลับมาไวๆนะคะว่าซ่านหัวใจข่อยต่อมๆอยู่ คุณยายยังสวยมากเลยค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะคุณยายนาริตะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะถึงลำลูกกาแล้วล่ะค่ะถึงแล้วค่ะ ก็มึนๆมานี้พี่น้องค่ะก็ ขับรถ มันนอนหน่อยเนาะมันนอนหน่อยข้อยก็เลยคิดว่า เออถ้าบ่ไหวก็สิจอดนอนนำปั๊มเอาบังเอิญมื้อนี้มันมันบ่แดดฝนก็ตกตกตกมาตลอดทางตก แห้งแน่เบาแน่แห้งแน่เบาแน่บ่ค่อยมีแดดมันก็เลยพอไหวคันแม่นแดดออกนี่ย้านได้นอนอันแถวโคราชอยู่ <laughs> มันบ่มีแดด ไปไปอยู่พุ่นนอนดึกซุมื้อเลยพี่น้อง ลูกหลานกว่าสินอนแบบว่า เด็กน้อยบ่ทันได้รู้เวลาเนาะโตเกียวเนี่ยมักสินอนกลางเว็นนอนกลางเว็นแล้วกลางคืนบ่ค่อยนอน ก็สิซอยกันอุ้มบัดนี้กว่าสินอนก็คือเห็นล่ะพี่น้อง <laughs> สภาพ <laughs> มาลังเทื่อป้าแจ๋วจนหลับคาหลาน หลับก่อนหลานก็มี สวัสดีค่ะคุณอาสวัสดีค่ะขับรถผู้เดียวคือเก่งแท้ <laughs> กับพ่อใดอยู่แม่ก็คือแบบว่า มันตอนแรกว่าถ้าง่วงก็สิจอดนอนนั่นล่ะบ้านมันบ่แดดก็เลยมาเรื่อยๆเรื่อยๆ ก็พอได้อยู่ก็อืมกลับมาฮอดบ้านก็สินอนมื้อแลงสินอนเต็มที่แล้วเพราะว่า อยู่บ้านนอนนั่นนอนดึกทุกมื้อ ติดตามตลอดค่ะคุณอนงขอบคุณค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ หลานแฮงบอกว่าอันเฝ้าไปเฝ้ามาจันนาริตะ รีบกลับมาไวๆนะคะ ถามว่าอันเพิ่นว่าถามยายจะกลับวันไหนคะก็เลยว่าแล้วหนูจะให้ยายกลับวันไหนกลับวันนี้เลยว่าซั่น บ่ทันได้มาล่ะ หนูจะให้ยายกลับวันไหนลูกกลับวันนี้เลยค่ะเพิ่นว่านาริตะ อู้ถ้ากลับวันนี้ก็ไม่ได้ชุดแล้วเพิ่นก็เลยว่าเพิ่นเพิ่นสั่งหลายอย่างเด้พี่น้องเพิ่นสั่งชุดว่ายน้ำ เอาแบบกางเกงมาซาน นาริตะกำลังน่ารักพูดเก่งแม่เมื่อแมนค่ะ เวลาเพิ่นอยู่ผู้เดียวเพิ่นแฮงเว้าบ่เศร้าเด้พี่น้อง เวลาปล่อยให้เพิ่นเล่นอยู่ผู้เดียวจังซี่แบบ น้องเพิ่นก็หลับจังซี่ แบบต่างเพิ่นต่างเออผู้ใหญ่เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่จังซี่เพิ่นบ่กวนเฮาเด้แต่ว่าเพิ่นสิเล่นอยู่ผู้เดียวแหละเพิ่นก็เว้าเว้าเว้ามื้อคืนนี้เพิ่นเล่นอยู่ผู้เดียวยายก็อุ้มอุ้มน้องป้าแจ๋วก็ไปอาบน้ำพ่อกับแม่เพิ่นก็พ่อเพิ่นไลฟ์สดแม่เพิ่นก็เฮ็ดงานจังซี่นะเพิ่นนั่งอยู่ผู้เดียวเพิ่นก็เว้าไปเพิ่นก็เว้าแบบว่า รักยายเทพมากเลยค่ะ รักพ่อจ๋ารักแม่จ๋ารักยายรักป้าแจ๋ว เพิ่นสิเล่นของเพิ่นแบบเพิ่นก็เว้าไปนั่นนะนาริตาเว้าเว้าเป็นคักเว้าเป็นแฮง ก็บ่มีหยังดอกพี่น้องมาแจ้งว่าฮอดแล้วนะคะขอบคุณที่เป็นห่วงนะคะขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ คือฮอดยายเด้อจ้า เพิ่งท่านไร <laughs> ขอบคุณค่ะคิดถึงเหมือนกันนะคะ คุณพัทธิชาวะค่ะขนาดใส่แว่นยังเหลียวบ่เห็นได้ตาข่อยขี้ลายแห้งแบบว่า เฮาขับรถมาเฮาใส่สายตาหลายนะ ใส่สายตาหลายแบบนี้ มันกะ มันจะลาลาเนี่ยเพราะว่า ข่อยไปผ่าตามาทั้งสองข้าง ไปผ่าตามาทั้งสองข้างเลยตากะสิบ่ค่อยอันนี้ปานใดแต่ว่าแต่ว่าขับรถได้อยู่ได้พี่น้องแบบว่า มองทางไกลได้แต่ว่าเบิ่งตัวหนังสือเบิ่งหยังเบิ่งบ่ค่อยได้ ดูตัวหนังสือหน่อยๆนี่อ่านถามว่าใส่แว่นอ่านบ่ได้แต่ว่าขับรถอะมองทางไกลดีอยู่ สายตายาวนะคะ สวัสดีค่ะคุณยายสวัสดีค่ะ สวยสดใสตลอดเลยจ้าขอบคุณค่ะสวยสดใสแบบไม่ได้นอนนะคะถึงบ้านแล้วติยายถึงแล้วค่ะ ขอบคุณที่ติดตามนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะขอสิคอตัวนอนได้บัดนี้พี่น้องกัน มอยมอยมอยลุงหลาน บ่ได้นอนนะคะ สิจอบเบิ่งหลาน ขอนอนขอตัวนอนพักผ่อนก่อนนะจ๊ะพักผ่อนใจยายมาแจ้งมาแจ้งมาฮอดบ้านแล้วนะคะคุณละไม คิดฮอดป้าแอนสายหลอ เพิ่นไปทำงานกับพี่น้องเดี๋ยวมื้อใดเพิ่นว่างก็สิบอกเพิ่นมาทักทายทักไปหาเพิ่นก็ได้ค่ะเพจป้าแอนสายเลาะนะคะทักหาเพิ่นก็ได้มื้อนี้มากกับบ่ทันเห็นไผมาฮอดได้กับเข้าบ้านเลยเพราะว่าเพลียหลายมาฮอดปึ๊บ มาฮอดบ่ายสองเป๊ะเลยออกจากบ้านหกโมงเช้า หกโมงกว่า ออกจากบ้านหกโมงกว่าแล้วก็มาฮอดบ่ายสองแล้วก็ ฟ้าวอาบน้ำสระผมย่านเจ้าของนอนแบบว่ามื้อเช้าบ่ได้อาบน้ำนะพี่น้องน้ำมันบ่ไหล บ่ฮู้ว่านาริตาได้อาบน้ำบ่ไปโรงเรียนแต่ว่าอยู่บ้านหลังเก่ามันมีน้ำเป็นถังอยู่บ้านนี้ เอเล่ล็อกบ้านยายก็เลยเข้าบ่ได้ <laughs> เอเล่บ่ฮู้ว่ายายนอนกับป้าแจ๋วได้มื้อคืนนี่เพราะว่ามันสวนทางกัน บัดนี้อันเพิ่นก็เลยล็อกบ้านยายก็เลยเข้าไปอาบน้ำบ่ได้ อยู่บ้านหลังใหม่น้ำมันบ่ไหลแล้วมันบ่มีอันบ่ได้เอาน้ำใส่ถังไว้นะพี่น้องข้อยก็เลยเอาน้ำในขวดมาล้างหน้าแปรงฟันแล้วน้ำบ่ได้อาบมาฮอดข้อยก็เลยฟ้าวไปอาบน้ำสระผม คุณยายเก่งมากกำลังติดตามตลอด ตั้งแต่ตั้งแต่แม่เทพ เสียถึงรู้จักอาโอ้ขอบคุณค่ะ ขอบคุณที่ติดตามนะคะคุณบุญ บุญสวรรค์เอ้ย ถ้าอ่านคุณบุญสอน ถ้าอ่านผิดก็ขอโทษด้วยค่ะแบบว่าสายตาค่อย เบิ่งตัวหนังสือบ่ค่อยอันนี้อีหลีขนาดใส่แว่นยังเหลียวบ่เห็นเลย ถ้าขับมองทางไกลนั่นดีอยู่แต่ว่ามองแบบ มองตัวหนังสือจังซี่มันจะ มันจะอ่านบ่ค่อยรู้เรื่อง เห็นคุณยาย แต่ขาดแม่แอน <laughs> เข้าไปทำงาน กรุงเทพแค่ปากซอยสวัสดีค่ะเอื้อยสบายดีบ่คะขับรถมาตัวเอื้อยมื้อนี้ <laughs> ขับรถมาเองคนเดียว สบายดีบ่คะเอื้อยทั้ง อำนาจเจริญนะคะเสียงไม่ได้ยินเอ้าแม่นบ่คะได้ยินแล้วค่ะว่าสัน สัญญาณบ่ดีมั้งคะ ขับมาหอดอันแถวอันไก่หอดยโสร้านก็มาดักดักทรงอยู่อันปั๊มน้ำมันเพิ่นเก็บหมักนาวให้ <laughs> เพิ่นเก็บหมักนาวหมักม่วงให้นะคะ ที่กินหมักม่วงให้หายส่วงอยู่นี่ เพิ่นเด็ดเอาอยู่หน้าเพิ่นมาให้หมักนาวหอมหอมพี่น้อง มะนาวหอมมากเลยเด็ดจากต้น เพิ่นมาแวะส่งอยู่อันบ้านทงแต่ใกล้ๆอันยโส หลานชายเพิ่นไม่เรียนหนังสืออยู่บ้านแม่เพิ่น นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะขออนุญาตนอนพักผ่อนเนาะขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่เป็นห่วงเป็นใยนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย ใครเอ่ย สวัสดีค่ะคุณยายสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย